สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะเปิดภาพมาวันนี้ก็อยู่เฮือนครัวเด้อพี่น้องเลย กำลังสิหาข้าวหาน้ำสู่บ่เตียงมันกินก่อนสอบเวียกออกงานเนาะ ข้าวนี่ก็ข้าวเมื่อคืนนี่
อืม
นี่
ปลาโท พี่น้องเอ้ยแนวกินเป็นแนวแซ่บ
มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ แล้วก็ยำทะเลเนาะ
ๆอืม
แล้วก็หยังเจียว
ปลาโท
ชีพปลาทอดของโปรดเจ้านี่เนาะ เตรียมให้เรียบร้อยแล้วป้า
ของแซ่บของแซ่บ
มีแต่รอไปกินอย่างเดียวบาดนี้
มันบ่จ่อยจักเทื่อแล้วพี่น้องไอ้แบบ มาพี่ก็ได้
พอละ
<coughs>
เดี๋ยวเราไม่มาดีที่ทางเอาดีเพิ่นมาให้เมื่อคืนนี่
ไป ไป โอ้ลงมาแล้วบ่
มาแล้ว
อืม ไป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  อ่า
เพิ่นก็กำลังส่งสการเนาะคนเพื่อนเนื้อเพิ่นแหละ
อืม
เสียงเซลๆอยู่พี่น้องเอ้ย เวลาบ่ายโมงปลายแล้วเนาะ เช้าเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย ผู้สาวไทยก็จะไปแล้วไปแล้วบ่
สาวไทย
สาวไทยสาวลาว มา
อ่าโธ่
ไปเบิดละ
อยู่ในบ่
มากินตื่นเด้อ
นี่เข้าในบ่
อ่อนเนาะ
อ่า
เรียกเขาก่อน
โดยโดยสบายดีมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันไปใช่น่ะ อ๋อโดยโดยโดย <laughs> แต่งคักก็ดีรถเนาะ <laughs> อ่าเด้อมามามา
มาเฮ้ย
มา
มาบ้านนี่กะพ่อพ่อเขา
เจนนี่
มาไม่ได้กะพ่อพ่อเขาพ่อเขา
เอ้า
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเอาเลย
อย่าเฮ็ดเอ้ยก็รู้ <laughs> บอกแล้ว ว่าเมื่อวานนี้พามือใส่หันไว้
เนี่ยถ้ากลับไปวันนี้บ่ เออ มาดูมา ดีกว่า มาดูมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้ออากำอากำ อากำจะโดย
มึงยังเลย
อ่าข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ไม่อ้วนบ่ มาแม่กะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันสบายดีเด้อ
มาแม่ มาแม่มาแม่ไปป้ากันได้กัน
<coughs>
ไปป้ากันไปกินข้าวกันบ่ เอาได้เอามาเนาะมือดีมาเลย
ไปไทยแล้วติ
อืม
มาเห็นหลังมึงเรา
มาดิมาพักผ่อนเฮ็ดเอ้ย ใช้มีเวลาบ่
เก้ากรณีเฮ็ดไทย
แกน้ำไม้ปลาเสียใส่บังเออจ้าไม้บ้านน้องเมฆอะ
อืม
เน่าเป็นน้ำเนาะ หมาข้างนอกอือข้างนอกน่ะงามอยู่แต่ผ่าในพ่อจังนักว่ะ
มาใหญ่เนี่ย
อืม
เป็นน้ำจั่วแล้ว บางมีเจ้ามากก็เน่าเบิดแหละ
อืม
มันเป็นอย่างน้ำฝนตกใส่
คนร้ายคุณ
ยาฝนเนาะ
จกก็
บางมีคักจับเจือ
ใช่ ไก่บ่กินบ่
เอาครูไปครู
ได้ เจ็บบ่ เจ็บบ่
ตีปัวอะไรกะไว้แบบอย่างดี
เออ
มันให้ให้ขักหยุ่มเนาะ
นั่นยังมาให้ระวัง
เพิ่นจ้องแล้วค่ะเพิ่นจ้องแล้วเบิ่ง
เออ แต่ว่าเพิ่นหืนนี่ยั่วมาดูเลย
กลับ
กิน
ฮะ
ไปแล้วกะ
ดูนะ
เอาละอืม
คือให้ชื่อ
เอามา
จะเป็นยิ้ม
มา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 
อ่ะพี่แหละมาไม่ป้อนมา
อืม
เราก็อยากกินเนาะ อุ้มแล้วหนีแล้วตีแล้ว
อืม
อ่าอืม
อื ม ในชุดงามเท่าไหร่
จ้าจ้าเฮ้ยนี่นี่ทางนี้หมุนมัวเลย จ้า
แกงแล้วไม่
อืม
ในชุดงามแท้
ชุดเอ้ยบิวเลย
เออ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 
วันนี้
เออ
โอ้ย
นี่นะ
โอ้ยยังทำไม
ปั้นมันลูกกิน
ทำกินเลย
อืม
ปั้นหรอจ๊ะ
บอตำ
อันใช้ปลาแดกได้กะ
เออกินแล้วเขากินแล้ว
กินนะบ่เห็นปะ เห็นมาบูโบ เดี๋ยวมาพอสด
กินข้าวเจียวปลาแดกวะ อดไปเนาะกินมะขามเพื่อ
บุกลุ่มตายังเขียวอยู่ดิยังซ้ำอยู่แบบบ่ได้ซ้นว่ะ
กินได้อยู่นี่เนาะ
ซุมือนี่แบบง่ายดีแต่เก้าสามเดือนสี่เดือนยังบ่ใกล้เลย
อืม
ไม่นะเพลงแห่งกระลำนึกเออแบบ
เลย
นั่นแหละเอาอย่างเงี้ย
ง่ายอีกนะสิ
ง่ายเอง
ง่ายเองซะ แมวที่ยังเห็นน้ำหนังวะกินกันนี่วะ
อืม มันกินกันแต่มือนั่นเนาะแต่น้ำกระปุ่นพอ เอาเพิ่นอยากมันตายแล้วมันเปื่อยแล้ว
หากมันบ่ช้ำนี่คือได้เฮาซ้ำ
กะลาฮอดสามเดือนกับปลาได้ลูกอยู่เลย
เอ้ามันก็ มันก็ฉีกกว่าได้ลูกอีก
อืม
มามีดเหกมันก็ว่าฮะ
เด้อเด้อเด้
อืม
อยำ อ้าว
อืม อุ้ย
เปิดเสียงไปช่างค่ะ
มองหน้า อืม
แล้วก็พี่นะป๊อป ป๊อป
บ่มันเฝ้ากันบ่
กินข้าวอ่ะ
อืม บ่กินนะ ยาอะไร
คนแกงรสชาติเดียวกันแม่พี่เลย
เดียวกัน
อืม
เต็มตา
ก็เลยสูตรมันจะอันน้ำกันเนาะ
บ่แถวบ่แซมตานะคือบ่แซ่บเนาะ
แม่
คือข้าวโบราณเนาะ
มันมันบ่นัวเลย
อืม
เคยแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม แกงพอดีพอดีเบิดได้ดีเลยตักพอดีแหละ
แล้วตำบักหุ่ง สปอนมาตำบักหุ่งบ่ใส่น้ำตาล
น้องใครรู้มั้ย
จะไปใส่บหลายติ
ที่มันมันคือว่าตำบักหุ่งบ่ได้ใส่
อ้า
ทำไม แม่พ่อมาบ่ คือว่าเลย
ไปนะ
แม่พ่อมา
ไม่ผมมา เอาลูก อืม
บางคนก็บ่ได้มักอะไรนะน้ำตาล
เขาก็แย่งถั่วมามันน่ะบักงามเปื่อยบ่เนาะ
มันบ่สั่นเทิง ต้องมาดูให้
ไปถูพวกเถอะ
น้ำนางเลือดไหม
แง่มันดิวะ
บ่กินได้มาก่อน
อืมเอาลงปลาลูก เนี่ย ปลาแล้วอ่ะ อืมนึกใจว่า
นอนนอนดึก นอนดึกไอขึ้นนี่ฮักแต่ฮักแต่เพิ่น มันแบบเจ็บคอเพิ่นเลย
อ้วนเออก็มาแกงไหมได้บ่
เยี่ยมเลย เยี่ยมดู
เยี่ยมหวานดูนะ
แขวงเลย
เอาเข้าห้องน้ำบ่
อืม
มันว่า มันจะเป็นนอนนะบอสว่ะเป็นอะไรไหม เนาะ
กินน้ำพอดีกับต้มไปอ่ะ
อืม
อ้วน
ยำหน่อไม้อ่ะ
แกงน้ำไม้มุกน้ำไม้อยู่
กินบ่เป็นหยังไข่
อันนี้มันเป็นรสไม่ไม่ต่อไป
กินอะไรบ่ได้ เจ็บท้อง
เออตำหุ้งเลยกับตำหุ้งเลยเด้มันกินไปเด้ พาตำ
อืมบ่สิปะ สิปะมุกบ่ก่อนมุกกิน นายปินน่ะหาปินน่ะปินอยู่ดุมน่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าละบ่
ยายบอก
กินข้าวป้าเลย
เบิ่งเอาเด้อ อยากจอย
จอยป้าโต ขึ้นมาหลุดน้ำหนักขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืมอยากจ่อยกัน
ขึ้นลาย
จอยรถกูหันเป็นเอาแล้ว
จักโลกอะ
ว้าว อันนี้มันกับแค่เป็นดาวและตื่นถึงเตี้ยเนาะ
บ่บ่ให้คืนพอดีงามจัง ก็บ่ได้เป็นว่าตุ้ย
เตี้ย
เดี๋ยวได้จ้อยกูนี่เว้ยบ่ได้เอา
มันอึดอัดได้ตุ้ยก็ได้ มันมันเฮงเตี้ยเนาะมันโดนเฮงกระปุกกระปุกกระปุก
เสื้อมีอินกาดกับอีอันนั้นน่าจักบ่อันจอยเนี่ย
นี่แต่อีกแล้วจ้อย
อันนี้บักเดียนะเนาะ
เบียกเบียกตุ้ยเด้อบัดนี้
ตุ้ยบ่
ลูกสองไงเนาะ
มันก็กลัวอีนี่เนาะ
มา มา
เอา
ไป
ไปที่กาดบ่
ไปให้แม่กินข้าวปะ อึบอึบอึบ
ไผก็บ่อยากตู้ยากมันกินแซ่บจ้ะ
กินแซ่บแม่แล้วปอนก็บวยให้กับแข่งกันขึ้นอยู่
ทำกันอยู่ ใจเดียวกันเลยวะ
เออคนมากเลยแข่งกันขึ้นอยู่อะ
มันไปหาเงินอีกหรือเปล่าเนี่ย
ยัง
อืม
ไอ้วะ
เมียมาแต่สาย
มันบ่มีนะเห็ด มันร้อนสิไปเวียงอยู่
เมียมาแต่สาย
เป็นงานเก่ากันนะบ่
อืม
เขายังเอาอยู่เนาะเพิ่นกะ
เอา
แกงน้ำไม่ก็
อืม
มันนั่น
เอาบ่ จีไปเลย
ฮะ
จีไปเนาะ
มันนั่งนี้
โอ้ยยังอิ่มอยู่
เขาหูงานน่ะเนาะเฮงเอาแล้วเขาหู
ยังอิ่มอยู่
ทำอะไรเอารีมาคืนหนึ่งงามๆเนี่ยกับเขา
มันก็ต้มไว้หม้อหนึง มื้อมื้อเช้านี่ไปซื้อไว้ให้กะนะ หนึ่งใส่ถุงให้เพิ่น
บ๊ายบาย
ลืมไผ
ไอ้จัด
ลืมไผเหรอ
ซื้ออยู่ที่นู่นนะ
อืม
แล้วก็มาหมกให้หมู่
หลายงานไม่ ปูน
แซ่บอยู่บ่มันหมกทำไม
สิบพันสิบพันแม่นบ่ว่าบุญสารวัตรนะลงน่ะ
หืม
คักเนาะแซ่บงามแซ่บหน่อไม้ลายอัน
อันนี้ก็สิบพันสิบพันบอกสิบพันหรือหาสิบหา
พันพันเท่านั้น
คลิปแล้วเนาะ
แซ่บอยู่บ่หมก
ดู
ยังบ่ได้กินนะ
เขาคือคือ
หาพันดิ
หาพันนะ
บ่เคยมันเงอะมันเลิกบ่นะ
สิบสิบพันสิบหาแล้ว
มันจะลองตรวจแล้วนะบ่เคยตรวจ
ช่วงออกใหม่ๆช่วงชามทิพย์วะอืม
อืมแม่นละ
แล้วมันอยากเป็นแม่ไปชุ
เห็นว่าเขาถามไม่บูกันเล็กน้อยค่ะทางไปบ้านน้องสายไหมเลย
จ้องอยู่คือนะ โต๊ะได้
ทำไมคิดได้สามสิบพัน
เอาว่าลูกชิ้นหรอก
ไว้แบบ
เอา เอาหมู ส่ง
เอออยู่นี่ก็ได้
อยู่ก็บ่ได้ไปนะถึงกินนี่เนาะ
อยากรู้มัน
พ่อ
โอ้บ่เห็น
ยังรวมเงินเนี่ย
ไปปกติยันรวมเงิน
คนเลย
อืม
รถจักรประมาณสิบคันนี่แหละ จะใช้คันหนึ่ง
ไม่ขี้ก็เห็น
เมื่อไปก่อนไหม
มันถ่ายว่าพี่
ไปก่อนแล้ว
มาอดิมีภาษาในก็มี
ไปวัดตะเวทก่อน
ยังโดนตะเบะ อืม
แพง
มันชี้ตกรถห้องขวา มันต้นคุมมา
ยังไง
ผมไม่ได้ห้ามกลัวเออ
อืม
ไม่ชี้อยู่คนนะก็ใจเลยเนาะ
อยู่ได้รถเกือบไปชี้ตกรถ เปล่า
แต่แม็กนะเนี่ยแต่แม็ก กำลังดัง
ไปอืม
อ๋อแต่แม็กมันหักมันเล่นนี่นะ
น่าให้ไม่มีกับอัน
เราไปเจอเราอยู่
ถ่ายมาแล้ว
เจอค่ะ
ตลาดเช่าแล้วราคาอยู่
อืม
แล้วแล้วจัง
หาบ่ฮู้
อีกาว่า
ใบบางหุ่งก็มีอยู่
สูบยา
จังพ่อเราจังย่านเนาะว่ะเบิ่งรถคือโจรนี่ว่ะจังพ่อเราจังเล่นหนีแล้วว่ะ
หัวยอง
คนหลังว่า
โอ้ยงองกุ๊บบัดขาดบ่แล้ว
อ่าใจกุ๊บไปค่ะ
บัดใส่
ยังไง
ใส่เสื้อใส่เสื้อบัดใส่กางเกงขากล้วยนะ
จะอ้วนๆซะ ไม่เห็นหรอ
อยากคือใส่อันเสื้อพวกอัน
ไปเปล่าอยู่
สียีนก็อยากคืออยู่ในเรือนจอกเรือนจำนะ อีกาจังพ่อเขาจังเล่นปุ๊บเล่าเพิ่นว่า กุ๊บปัดกุ๊บเหียน
ไปกาเฮ็ดแบบเล่าเลยแซ่ๆดิ
อืม กุ๊บปัดกุ๊บเหียนเนาะ
อืม
มื้อเช้าเพิ่นทายอยู่ตลาดเช้านะ
ไปนอนอยู่โรงแรมเดียวกันบ่มาดีมาดีถ่ายรูปนะ
อื
คนไทยกันยืนชื่อน้ำใหม่อยู่
เราก็ขามมาเรื่อยหรือว่าเราอยู่พี่ประจำเลยบ่
บ่ได้
ถามไปถามมาแล้วเนาะ
ไปตลาดใจเห็นบัดเราไปบัดทั่วบัด
ไทย
อยากกินยังเอายัง
เฮ็ดแบบเรานะคันมีเงิน
ยังได้สบายดีกล้องแล้วอยู่เจ้า
อืม พาเบิ่งว่าฮะ
อืม
ยืนชื่อน้ำใหม่ยืนการไฟว่าอยู่กาดหูหมดเดี๋ยวพวกแม่รับ
อืม
โอ้โหย
โอ้
ง่ายว่าแล้ว ยังดีแล้ว
เป็นยังไงเอาเงินช่างกับไต
ดีแล้ว
มันหัวเฉย
เดี๋ยวนี้
ดีแล้วบ่เชิมฮะ
ดังกลับรถมันหัวเฉย
เหมือนจะได้แต่ว่า
อ้าวเออคนว่ะ
มีนางมาขี้โอ้ยมา
ขับรถ ไป เชื่อมันหนาวเจนี่เราคิวที่อู่คัน
อืม
เมื่อกี้
ต้องที่ว่าเจ็บน้องเลยจนมึนยังบ่ได้หาย
เป็นมึนค่ะ
มันนี่บ่เป็นหยังมันนี่
ตึงละ
หัวแข็งเท่านั้นนะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่จัง
เดี๋ยวหัวลูกว่าได้ยับมั้ง
เออตับหมูดังก๊อกแล้วติ ไปว่าขี่รถขี่อูตกตุยไม่อ้วนบ่
ทั้งยิกทั้งยุงทำมันหายทั้งหูตา ดุวะ
มาพี่ที่ชื่อชอยเนี่ย
เจ้าบ่เห็น
แม่นบ่
ป้อมเอ้ย
ยังอ่ะ
บ่มือย่างห่างมื้อนั้นเจ้าบ่เห็นคือหรอก
ป้อมเอ้ย
ตอนไปกับข่อยข่อยปล่อยเพิ่นย่างย่างได้เพราะเพิ่นย่างไปจับอันนั้นข่อยอู้มาแล้วอ้า
ยังถือคาง ถือช้างเจ้า
สั่นคอเหรอ โอ้ แต่ญาติมั้ง
ตีไม่อ้วนด้วยนะตีไม่อ้วนนะ
มันเถอะไปเฮ็ดสวบคือเป็ดคือไก่
เออ
ตีไม่อ้วนนะ
เนี่ย
อ้าปากกันแล้วล่ะ
มาแม่มา
หมากนี่ยากยาก
ยาวไปละ
ได้สุดเลยแต่ฮ้อน หมากกันนั่นแหละแฟนแหละ
เจ้าก็ไปกับน้องเมฆนะ
โอ้ยพูดน้องมีกะดิ อืม
แล้วก็เป็นสปาดิ
มวย
พัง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 มาปิ้นได้ใช่ไหมปิ้น
เอิ้นตั้งฉายาให้ขากล้องเคลื่อนที่ <laughs> สำหรับขากล้องไงบ่ได้ว่าบ่ได้อือบ่ได้อือ
ไม่อยากบอกเป็นปาก
เฮ้ย
เออคันว่าขากล้องเคลื่อนที่ไปชื่อนะ <laughs> คนอื่นจำให้ยังเออเนาะเออเฮาเนาะเฮามุกอยู่
อืม
บ่
แบบว่านี่เราบอกคุณลูกหมด
เว้าเดียวนะเบิดคำเว้าก็เอาเอาจะทอกกันก่อน
กลัวมันอดว่าได้ดีดอเนาะ
บอกมันมันแบบว่านั่น
บางคนบ่ปากเนาะ
อืมว่าอย่างนั้น
คนบ่ว่า
อืม
ถ้าคนคือเฮาเฮาอดบ่ได้เฮา
นะ
เว้า
จับกล้องให้ยังคักเด้อ
เว้า
จบไปป่วยบ่
จับกล่องเว้าไปนำ
อืม เวลาก็ไปว่าบ่อยากให้เสียงเราแทรกเขาแล้วว่าเราก็เว้ากล้อง
บ่มันมันต้องเป็นแค่
อืม
ถ้าถ้าคนนั้นเว้าแน่น่ะก็สิห้ามเจ้าของบ่ได้คือกัน
อืม
แต่เทื่อหมู่หัวเฮาหัวนำจับอันนี้บ่หัวจับ
เจ้าสบายดี
ซื่อๆอยู่
โดย เจ้าเข้าไปฮอดในพุโอ้กายกายแล้วมามาแล้วเลยมันสิอยู่อันน่ะเป็นห้าน
ใช้มือ
ห้านอยู่ซ้ายมือมีไฟโซลาร์เซลล์หลายๆดอก
ย่างไหมนะ
เจ้าขี่รถยังมาน่ะ เออเออเดี๋ยวเฮาสิโบกเอาก็ได้ก็คอยมาเด้อ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอิ่มที่ร้อยหายไปกระแตกกระจายไปหมดเลย โดยคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะกินข้าวแดมทีบร้อยแล้วเนาะหาข้าวหาน้ำสู่เตรียมเพิ่นกินก่อนออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้พี่น้องเนาะก่อนเดินทาง ต้องอิ่มท้องอิ่มใส่ก่อนเนาะไปแล้วเพื่อจะได้กินข้าวกินน้ำแล้วกระเพาะก็ขึ้นแล้วบ่เตียงเนาะโดยโอเคไว้พี่น้องเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวว่าสบายดี